สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแนนอีกแล้วนะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนธันวาคมนะคะ เดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบ แล้วนะคะ วันนี้แนนก็จะพามาทำเมนูนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ต้อนรับเทศกาลนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีหลากหลายเทศกาลเลยนะคะ ชื่อเมนูนะคะ ในวันนี้คือบลูสกายโยเกิร์ตค่ะ ตามตัวเลยนะคะ blue sky ก็คือท้องฟ้านะคะ แล้วก็ตกแต่งราดด้วยโยเกิร์ตนะคะ ก็จะทำเป็นลายก้อนเมฆปุกปุยน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะแนนก็จะตกแต่งเพิ่มนะคะ ด้วยวิปครีมแล้วก็ท็อปปิ้งนะคะ ไว้เป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะคะ ได้ไปตกแต่งเครื่องดื่มกันนะคะ ส่วนผสมจะมีอะไรกันบ้างนะคะ ก็ตามแนนไปดูเลยค่ะ ไปกันเลยจ้า อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นน้ำบลูฮาวายค่ะ ตามตัวเลยนะคะ ก็จะเป็นสีฟ้านะคะ ทำ blue sky ก็ต้องใช้น้ำสีฟ้านะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นนมสดค่ะ น้ำเชื่อมนะคะ นมข้นหวาน นมข้นจืด และสุดท้ายก็จะเป็นโยเกิร์ตค่ะ เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ เอาไว้ตกแต่งขอบแก้วนะคะ ทำลายก้อนเมฆปุกปุยนั่นเองนะคะ ส่วนผสมก็มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวแนนจะเทส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ลงไปที่โถปั่นเลยนะคะ เริ่มจากนมสดก่อนนะคะ ปริมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ นมข้นหวาน สี่สิบมิลลิลิตร เหมือนกันนะคะ นมข้นจืดนะคะ ปริมาณ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น บลูฮาวาย ค่ะ ปริมาณ สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ส่วนความเปรี้ยวความหวานเพื่อนๆก็สามารถปรับเพิ่มรสได้ตามชอบเลยนะคะ น้ำแข็งแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ใส่ใส่ไปพูนแก้วนะคะ จะใส่ไปหนึ่งแก้วก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ถ้าจะใส่ผงปั่นช่วยก็สามารถใส่ได้นะคะ ก็เติมเป็นผงปั่นเฟเป้นะคะ ก่อนปั่นทุกครั้งนะคะ แนะนำให้กดปุ่มกระแทกนะคะ หนึ่งถึงสอง ครั้งก่อนนะคะ เพื่อวอร์มเครื่องปั่นนะคะ จะทำให้เครื่องปั่นไม่ทำงานหนักเกินไปนะคะ แล้วก็ทำให้น้ำปั่นของเรานะคะ มีความเนียนละเอียดได้ไวขึ้นค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำปั่นของเราค่ะ บลูสกายค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนะ ก่อนเทนะคะ ราดโยเกิร์ตลงไปก่อนนะคะ ที่ก้นแก้วนะ ตามด้วยน้ำปั่นนะคะ เทสลับทำทีละชั้นนะคะ ท็อปด้วยโยเกิร์ตอีกนะคะ อีกรอบหนึ่ง มันจะใส่ไม่เต็มนะคะ เพราะว่าจะตกแต่งเพิ่มด้วยวิปครีมแล้วก็ท็อปปิ้งนะคะ พอเจอนมกับน้ำผลไม้ที่เป็นกรดเนี้ยค่ะ ถ้าไม่ใส่ผงปั่นแบบเนี้ย ก็จะแยกชั้นได้ไวนะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ใส่นะคะ จะดีกว่า ต่อด้วยเม็ดเรนโบว์นะคะ ตกแต่งได้ตามชอบเลยนะคะ สุดท้ายนะคะ มัชเมลโล่ค่ะ ท้องฟ้าเรนโบว์นะคะ นี่ ปักไปเลย จึ๊บ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เมนูบลูสกายโยเกิร์ตค่ะ นี่ค่ะก็เป็นเมนูน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ก็ตกแต่งได้ตามชอบเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แนนก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรืออยากพูดคุยเพิ่มเติมกับแนนนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย